ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 16-30 มิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่รอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของความชัดเจนอยู่นะคะ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกัน แยกย้ายห่างหายกันไป เลิกรากันหรืออะไรกันก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แต่เหมือนกับว่ายังตกลงกันไม่ได้ว่าแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นในทิศทางไหนต่อนะคะ ในกรณีว่าที่ว่าตรงเนี้ยไม่ใช่คนเก่า นั่นหมายความว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาก็คือยังอยู่ใน status ของการคุย status ของการที่แบบยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นัก แล้วก็ยังเป็นช่วงของการดูใจนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นอะไรทางไหนแน่นะคะ มีใครหนึ่งคนในที่นี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่ยังไม่ค่อยพร้อมในเรื่องของการให้ความชัดเจนหรือยุติธรรมอะไรใดๆนักนะคะ เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังกังวลแล้วก็กลัวเกี่ยวกับในเรื่องของการผูกมัดอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องจัดการในช่วงนี้ เช่นภาระในเรื่องของการงานนะคะ บางเคสนะคะอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าใครหนึ่งคนในที่นี้เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นในช่วงที่เขากำลังสะสางเรื่องราวของฝั่งเขานะคะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ เหมือนกับว่าเราทั้งคู่กำลังรอจังหวะในการตัดสินใจที่จะแบบพัฒนามากขึ้น หรือว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะเดียวกันก็ มีใครบางคนในที่นี้ที่ดูยังไม่พร้อมนะคะ ยังมีความรุงรังอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ปัญหานี้นะคะใน episode นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจาก main energy ของเรานะคะ Oracle นะคะจาก Messenger Oracle ไพ่ที่ออกมาคือ show that you care นะคะ โอเค แล้วไพ่ Tarot นะคะที่ออกมาคือ 1 ถ้วยนะคะ คิดว่าใน episode นี้นะคะสำหรับของชาวธาตุดิน จะมีการที่จะพูดหรือว่าบอก แสดงออกถึงในเรื่องของความรู้สึกลึกๆของตัวเองนะคะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเลยนะคะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่จะพูดจะบอกความในใจนะคะ ให้กันและกันได้รับรู้นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็น episode ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่านะว่าไพ่ของแต่ละคนนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากชาวราศีธาตุดินก่อนนะคะ ไพ่ของตัวคุณเองนะคะ ใน episode นี้นะคะ ชาวธาตุดินเองตัวคุณเองมีความ รู้สึกว่าจะได้รับ message ดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น คือถ้าสมมติว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องบางเรื่องที่กวนใจคุณอยู่ ที่คุณเองไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ หรือว่ามีความกังวลอะไรใดๆ ดูแล้วใน episode นี้จะมี message อะไรบางอย่างเข้ามา และทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะคะ คนของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะพูดหรือว่าจะบอกจะแสดงออกไปในทิศทางที่ว่าเป็นทาง positive หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจ เช่น สมมติว่ามีปัญหารุงรังอะไร เขาก็อาจจะมายืนยันกับเราแล้วว่า โอเค ในช่วงนี้คือเขาตัดสินใจแล้ว เขาเคลียร์แล้ว หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เป็นข้อความที่บอกมาแล้วก็ทำให้ตัวคุณ happy มากขึ้น หรือในกรณีของคนคุยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณคุยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ คนที่คุยอยู่เนี่ยเขาชัดเจนจริงจังกับเรามากน้อยแค่ไหน ใน episode นี้ก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะสารภาพความรู้สึกกับคุณนะคะ ซึ่งมันเป็น message ดีๆที่เข้ามาพูดคุยกับเราแล้วทำให้เรารู้สึก happy มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือสำหรับของ ไพ่ของตัวธาตุดินเองแปลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันในกรณีที่เป็นคนเก่านะคะก็มีเกณฑ์ที่ว่าคนเก่าเนี่ยจะกลับมาขอโอกาสจากคุณเหมือนกันใน episode นี้นะคะมีเกณฑ์ที่ว่าตัวเขาจะกลับมาพูดคุยแล้วก็ พูดบอกนะคะในสิ่งที่อยู่ในใจของเขาอาจจะมีการขอโทษและขอโอกาสในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ดูไพ่เขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง คนคนนี้ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานนะคะว่า ควรที่จะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ดีนะคะเขารู้ตัวว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ครั้นที่ว่าจะปล่อยคุณไปเลยเนี่ยเขาเองก็ทำไม่ได้เหมือนกันเขามองว่าคุณคือโอกาสที่ดีนะคะที่เข้ามาในชีวิตของเขาที่ตัวเขาเองไม่ได้อยากที่จะเสียไปนะคะคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบเขาเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนหรือว่าค่อนข้างที่จะจริงใจกับเขามากๆเขารู้สึกว่าเขาสบายใจและเขารู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับเรานะคะ การเวลาที่ผ่านไปมันยิ่งทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะเพราะฉะนั้นดูแล้วใน episode นี้เขามีเกณฑ์ที่จะเคลียร์ตัวเองและมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาพูดคุยความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าเขามองว่าเรื่องราวมันผ่านมาสักพักแล้วหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะในการที่จะพูดคุยกับเรานะคะอ่ะทีนี้ ดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะใน episode นี้ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่แบบคุณได้เริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกในเรื่องของความรู้สึกมากกว่าอะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่เคยทุกข์ใจหรืออะไรที่เคยสงสัยใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะเคลียร์มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มุมมองในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้าง happy พอสมควรนะคะ คู่ไหนที่มีปัญหากันมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะหรือปัญหาอะไรใดๆใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะหาทางออกได้นะคะจะหาทางออกได้แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกพึงพอใจกับทางออกนั้นนะคะ ไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นด้วยค่ะ มองว่าใน episode เนี้ยคนคนนี้เขาดูอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้อะเพราะฉะนั้นดูแล้วจะมีการ take action จากเขานะคะดูแล้วตัวคุณเองไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็เป็นของคุณอยู่เรื่อยๆและแบบปกติแต่ว่าใน episode นี้เขาดูจะเป็นคนที่ take action มากขึ้นหรืออาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างมาค่ะค่อนข้างที่จะชัดเจนบางคนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากรอไปมากกว่านี้แล้วเขาอยากจะทำให้ทุกๆอย่างมันชัดเจนเขาอยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันเคลียร์เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยากจะบอกว่าเขา อยากจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความคิดในเรื่องของการแบบอยากที่จะ take action อะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนะคะรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวคุณเองรู้สึก รักเขามาตั้งนานแล้วอะ แล้วใน episode นี้ก็ยังคงรักอยู่นะคะ ไม่ว่ามันจะ คือมันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีการตกลงกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่า เราอาจจะมีปัญหากันนะ เราน่าจะมีเรื่องนู่นนั่นนี่กันให้จัดการอะไรอย่างเงี้ย จนถึงตอนนี้คือมันสิ้นสุดการรอคอยแล้วอะ ตัวคุณเองรู้สึกโล่งใจและคุณรู้สึก happy มาก แล้วก็รักยังไงก็ยังรักอยู่อย่างนั้นนะคะ ถ้าในอดีตคุณเคยเลือกคนนี้ ในวันนี้คุณก็ยังเลือกคนคนนี้อยู่ดีนะคะ เขาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะเลือกเขาว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมกับความรักของคุณ แล้วก็ดูแล้วเป็นคนที่คุณมองว่า เป็นคนที่คุณอยากที่จะพยายามนะคะ ในการที่จะสร้างรากฐานอะไรใดๆไปพร้อมกับเขานะคะ แล้วเขาล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างนะคะ คนคนนี้ก็รักคุณมากเช่นเดียวกัน แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่ผ่านพ้นกันมา มันทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาจริง ๆ เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าสร้างครอบครัวไปพร้อม ๆ กับคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันลงตัวมากๆเลยนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะตรงกันนะคะ คุยกันแล้วก็ เข้าใจกันนะคะ สบายใจนะคะ เวลาที่อยู่ด้วยกัน ในเรื่องของ การกระทำอะไรต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าใน episode นี้ตัวเขาน่าจะทำอะไรหลายๆอย่างให้แบบตัวคุณเองรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะคะ ประมาณนั้น คุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้ว ค่อนข้างที่จะ happy อะใน episode นี้มันไม่มีอะไรจะอ่านแล้วเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะ happy นะจริงๆ เพราะว่าต่างคนต่างแบบบอกความรู้สึกของกันและกันและใจคุณทั้งคู่ก็ดันตรงกันด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูการ take action กันดีกว่านะคะว่า เป็นยังไงนะคะ <laughs> ใน episode นี้นะคะ คุณธาตุดินคุณจะ take action ยังไงกับเขาคนนั้นคะ คุณแค่คุยอะคุยในสิ่งที่ คุยแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดนะคะ หรือว่าอะไรใด ๆ ที่เขาอยากจะทำคุณค่อนข้างที่จะให้อิสระเขาพอสมควร ทีนี้พอเขารู้สึกว่าเขาสบายใจในการที่จะคุยกับเรา เขาก็เลยแบบว่าคุยแบบกับเราแบบ ในหลาย ๆ เรื่องได้เลย เขารู้สึกว่าเหมือนพอเรารู้สึกสบายใจที่จะคุยกับใครสักคนน่ะ เราก็แบบคุยทุกอย่างให้เขาคนนั้นฟังเลยอะเหมือนกันนะคะ ใน episode นี้ตัวคุณเองก็ดูไม่ได้ทำอะไรมาก แต่แค่แบบเปิดโอกาสให้เขาได้พูด เปิดโอกาสให้เขาได้บอก หรือว่าให้โอกาสเขาในการให้เขาแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาล่ะคะ มันมีโอกาสจริง ๆ นะ ที่ว่าคนที่แบบว่า คุยกันแล้วแบบจะได้พัฒนากันใน episode เนี้ยมันมีสูงแบบสูงแบบมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ที่ว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันใน episode นี้ หรือคนที่แบบคุยกันแล้วไม่เข้าใจกัน มีปัญหาอะไรใด ๆ กัน ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ปรับความเข้าใจ คุณทั้งคู่จะยังได้รับรู้ว่าเราและเขายังรักกันอยู่ มันยังคงมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้จะมีปัญหาและถึงแม้ว่าจะทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันไปบ้าง แต่มันยังพอปรับพอประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทั้งคู่ไม่ได้อยากจะเสียกันและกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดสำหรับในเคสที่มีปัญหากันใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะหาทางออกได้ และตัวคุณเองจะ happy กับทางออกของปัญหานั้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะ เขาว่าอย่างไรบ้างนะคะไพ่ที่ออกมานะคะ Attraction Engagement นะคะ Romantic Feeling นะคะ เป็นช่วงที่แบบมีโมเมนต์ดีๆ ร่วมกันนะคะ คุณทั้งคู่มีความรู้สึกดึงดูดกันและกันอยู่ตลอดเวลา เวลามีใครสักคนหนึ่งหายไปก็จะมีการคิดถึงนะคะ รู้สึกแบบคิดถึงเป็นห่วงคนคนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ชัดเจน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนคุยกัน หรือว่าเป็นคนเก่าๆที่กลับมาคุยหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ความชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคำแนะนำนะคะ listen to your intuition นะคะ you're ready แล้วก็ don't stop ตัวคุณเองอะรู้ว่าคุณอะต้องการอะไร นะคะ แล้วตัวคุณเองก็พร้อมกับสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ไพ่บอก show that you care ถ้าสมมติว่าคุณเองรู้สึกชอบรู้สึกรักคนคนนี้ คุณก็แค่แสดงออกไปนะคะ ว่าคุณชอบคุณรักเขาหรือว่าคุณรู้สึกดีอะไรกับเขานะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุดินใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ